This is Nerd Buddy Podcast. Make your life more productive. Be a fabulous nerd together with me, Omnida.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังต้อนรับเข้าสู่ episode ที่ สาม นะคะของ Nerd Buddy Podcast ค่ะ วันนี้เราว่าด้วยเรื่องของ New Year's Resolution นะคะ ซึ่งเป็นปณิธานปีใหม่นั่นเอง เดี๋ยวเปิดด้วยคำถามดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างคะสำหรับปณิธานปีใหม่ของแต่ละคน <laughs> ที่ตั้งเป้าเมื่อปี เอ่อ สองพันสิบเจ็ด ในช่วงเดือนธันวานะคะ ว่าปี สองพันสิบแปด เราจะทำอะไรกันบ้างนะคะ ประสบความสำเร็จกันมากน้อยแค่ไหน เอ่อ ช่วยส่งกันเข้ามาด้วยที่แฟนเพจ Nerd Buddy นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ New Year's Resolution กันก่อนดีกว่าสำหรับใครที่ยังไม่เคยเลยที่ตั้งเป้าปณิธานปีใหม่เนี่ยว่าปีนี้ฉันจะทำอย่างนั้นปีนี้ฉันจะทำอย่างนี้ ก่อนอื่นนะคะสำหรับ New Year's Resolution ย้อนกลับไปนะคุณผู้ฟังเมื่อ สี่พัน ปีก่อน สมัยบาบิโลน มีพิธีกรรมหนึ่งค่ะที่เขาเรียกว่าอาจจะเป็นเค้าลางของการ ตั้งปณิธานปีใหม่ คือในทุกๆปีใหม่เนี่ยนะคะ เมื่อพืชชุดแรกลงผืนดินอันเป็นสัญญาณแห่งการเริ่มต้นเนี่ยชาวบาบิโลนเนี่ยก็จะให้สัญญากับเทพเจ้าค่ะว่าจะจ่ายหนี้จะเอาของที่ยืมมาไปคืนให้หมด ถ้าใครรักษาสัญญานี้ได้พระเจ้าก็จะอวยพรนะคะ God bless you แต่ถ้าใครไม่ทำตามก็จะหลุดจากบัญชีเด็กดีของเหล่าทวยเทพนะคะ ในทำนองเดียวกับสมัยโรมันโบราณค่ะ ก็มีการให้คำสัญญากับเทพเจ้าสองพรรคว่าปีหน้าฉันจะเป็นคนดี ปีหน้าผมจะเป็นคนดีนะคะ ทีนี้จากยุคโบราณขยับมาที่ประวัติศาสตร์อันใกล้ ก็คือวัฒนธรรมตะวันตกในช่วงทศวรรษที่ สิบเก้า แน่ละว่าวัฒนธรรมปณิธานปีใหม่เนี่ยมักจะมาจากประเทศที่พูดภาษาอังกฤษเป็นหลัก แล้วอะไรคือจุดร่วมของการมีและการใช้ปณิธานปีใหม่นี้ สำหรับนักสังคมวิทยาท่านหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Thorner นะคะ ก็สังเกตเห็น แล้วก็ทำการศึกษา พบว่าไอ้เจ้าปณิธานปีใหม่เนี่ยในยุคสมัยใหม่เนี่ยก็ยังมีความเชื่อเกี่ยวข้องกับมิติทางศาสนาเหมือนกันนะ เป็นความคิดที่ได้รับอิทธิพลจากศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์เนี่ยแหละค่ะ ก็ถูกต่อยอดแตกแขนงกันออกมานะคะ เป็นปณิธานปีใหม่ ศาสตราจารย์ริชาร์ดไวส์แมนนะคะ ได้เคยทำการทดลองในปี สองพันเจ็ด ค่ะ โดยติดตามกลุ่มตัวอย่าง สามพัน คนนะคะ เขาพบว่า ประชากรกลุ่มนี้เนี่ยจะบรรลุเป้าหมายที่ตั้งปณิธานไว้เมื่อตอนต้นปีได้หรือไม่นะคะ ซึ่ง New Year's Resolution ของกลุ่มตัวอย่างมีหลากหลายมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการลดน้ำหนัก การเข้ายิมเป็นประจำ การเลิกสูบบุหรี่ การเลิกดื่มของมึนเมาหรือดื่มให้น้อยลง ซึ่งการทดลองนี้นะคะ คุณผู้ฟังน่าสนใจมาก พบว่ามีเพียงร้อยละสิบสองของกลุ่มตัวอย่างเท่านั้น ที่สามารถทำได้สำเร็จนะคะ ทั้งๆที่ในตอนเริ่มต้นเนี่ยคนส่วนใหญ่นะคะ หรือว่าร้อยละห้าสิบห้าต่างเชื่อมั่นว่าจะทำตามปณิธานที่ตั้งไว้ได้นะคะ แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ สามร้อยหกสิบห้า วันที่ผ่านไปไวเหมือนโกหกเนี่ยเป็นยังไงบ้างกับ New Year's Resolution หรือว่าปณิธานปีใหม่ของคุณนะคะ ถ้าคุณมีตั้งแต่ช่วงต้นปีนะ เชื่อว่าคงต้องมีทั้งเรื่องดีๆ แล้วก็ความเปลี่ยนแปลงไม่มากก็น้อยนะคะ เกิดขึ้นในชีวิตของคุณทุกคนเลย รวมถึงอีกทั้งหลายๆอย่างรอบตัวนะคะ สำหรับปีนี้เนี่ย ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ถ้าคุณเป็นอีกคนหนึ่งที่ตั้ง New Year's Resolution หรือว่าปณิธานปีใหม่เอาไว้ ไหนลองมาทบทวนกันหน่อยว่าคุณทำสำเร็จไปกี่ข้อนะคะ แต่ถ้าคำตอบของคุณคือไม่สำเร็จเลยสักข้อ อันนี้ไม่ต้องเสียใจนะ เพราะว่าตามสถิติแล้วคนส่วนใหญ่เกินกว่าครึ่งที่ตั้ง New Year's Resolution เอาไว้ตอนต้นปีนะคะ ก็ทำไม่สำเร็จตามเป้าหมายเช่นเดียวกับคุณนี่แหละนะคะ ซึ่งมีข้อมูลที่น่าสนใจค่ะ ระบุว่าคนกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำตามเป้าหมายที่วางไว้ได้เพียงหนึ่งสัปดาห์ค่ะ หนึ่งสัปดาห์แรกของปีใหม่ งานวิจัยนะคะบอกว่าพวกเขาเลิกล้มไปนะคะ ภายในเวลาเพียงไม่เกิน สาม สัปดาห์ โดยเฉลี่ยแล้วนะคะ วันที่คนจะยอมแพ้กับเป้าหมายของวันปีใหม่มากที่สุดคือวันที่ สิบเจ็ด มกราคมค่ะ จนฝรั่งเนี่ยเขาเรียกวันนี้ว่า Ditch New Year Resolution หรือว่าวันเลิกล้มปณิธานปีใหม่นั่นเอง โอ้โห เจ็บแสบเหมือนกันนะ แล้วคุณคิดว่าสาเหตุอะไรคะที่ทำให้ New Year's Resolution หรือว่าปณิธานปีใหม่ของคุณเนี่ยถูกล้มเลิกไปนะคะ เอาจริงๆเลยนะ เอ่อ เป้าหมายแค่ข้อเดียว สมมติเราเขียนข้อเดียวเนี่ยให้ทำสำเร็จได้เนี่ยมันก็ไม่ง่ายแล้วนะคะ บางคนค่ะ ตั้งเป้าหมายเป็นสิบ สิบข้อ อืม อันนี้ดูรู้เลยนะว่าผลลัพธ์ปลายปีเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงบ้าง ลองเปลี่ยนนะคะ ปีนี้ปีหน้าเนี่ยปี สองพันสิบเก้า เนี่ยแทนที่จะตั้งเป้าหมายเอาไว้หลายๆเรื่อง ลองเลือกเรื่องที่สำคัญที่สุดจริงๆ แล้วก็ลองโฟกัส ทุ่มเท ใส่ความตั้งใจไปที่เป้าหมายนั้นให้สำเร็จเนาะ เอ่อ จริงๆแล้วออมก็ตั้งเอาไว้เหมือนกัน คิดว่าปีนี้เนี่ยจะไม่เกินห้าข้อ แต่เป็นข้อที่แบบเด็ดๆ ใหญ่ๆ บางทีเนี่ยการที่เราซอยย่อยออกเป็นแบบ สิบยี่สิบ ข้อเนี่ย มันอาจจะมาจากความต้องการที่เราจะเปลี่ยนนะคะ ข้อเดียวก็ได้ อย่างเช่น ฉันจะสวย ฉันจะขาว ฉันจะหุ่นดี อะไรแบบนี้นะคะ เราอาจจะเปลี่ยนเป็น สร้างภาพลักษณ์ให้ดูดีขึ้น แทนที่จะมีสามข้อสวยขาวดูดีนะคะ เปลี่ยนมาเป็น เปลี่ยนภาพลักษณ์ให้เราดูดีขึ้น มันก็จะเหลือข้อเดียว แล้วมันจะเปิดโอกาสให้เราทำทุกอย่างให้เราเนี่ยมีภาพลักษณ์ที่ดูดีขึ้น ทำให้เราสร้างสรรค์มากขึ้นด้วย ในการที่เราจะเดินทางไปถึงจุดหมาย ไม่จำเป็นต้องสวย ต้องขาว ต้องลดน้ำหนัก ต้องดูดี แต่เราอาจจะปรับบุคลิก อาจจะดูแลตัวเองมากขึ้น แบบนี้นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณผู้ฟัง การตั้งเป้าหมายโดยที่ไม่มีขอบเขตระยะเวลามากำหนดเนี่ย มันจะทำให้กลายเป็นเป้าหมายที่เรียกได้ว่าเลื่อนลอย แล้วก็ไม่จริงจัง หรือบางทีเนี่ยเป็นเป้าหมายเล็กๆที่ทำได้ไม่ยาก แต่คุณดันกำหนดระยะเวลายาวนานจนเกินไป ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้ขาดความกระตือรือร้นได้ คุณสามารถทำมันสำเร็จได้ในระยะเวลาที่สั้นกว่านั้น เพราะฉะนั้นลองกำหนดเลยค่ะ ว่าจะทำให้มันสำเร็จเมื่อไหร่ดี เพราะว่าคิดว่าเรื่องแค่นี้ทำเมื่อไหร่ก็ได้อะไรแบบนี้ถูกไหมคะ เอาเป็นว่าไม่ว่าเป้าหมายเนี่ยจะเล็กหรือว่าใหญ่คุณควรโฟกัสทำมันให้ดีนะคะ ติดต่อกันเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วันขึ้นไป เนื่องจากว่าทางจิตวิทยาเขาบอกว่ามันจะช่วยสร้างการเชื่อมต่อของเส้นประสาทในสมองทำให้เกิดเป็นการสร้างนิสัยใหม่ขึ้นมาได้นะคะ ภายใน ยี่สิบเอ็ด วัน เช่น ตั้งเป้าหมายว่าปีนี้เนี่ยจะเข้านอนเร็วขึ้นเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงถ้าคุณลองตั้งใจทำแบบนี้เรื่อยๆให้ได้สัก ยี่สิบเอ็ด วัน ต่อไปหลังจากนี้ร่างกายจะสามารถปรับตัวได้ แล้วก็ทำได้เองอัตโนมัติค่ะ แต่เอาจริงๆนะ ยังไม่เคยลองทำอะไรได้ ยี่สิบเอ็ด วันเลยอะ เดี๋ยวจะลองไปทำแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมารีวิวว่าจะเป็นยังไงบ้าง นอกจากนี้นะคะ คุณผู้ฟังการมีเพื่อนร่วมอุดมการณ์เนี่ย หรือมีเป้าหมายร่วมกัน จะช่วยให้เป้าหมายของคุณเนี่ยสำเร็จได้ง่ายขึ้น แล้วก็ลดอัตราความล้มเหลวที่จะเกิดขึ้นกลางคันได้มากด้วยนะคะ และก็ทำให้คุณรู้สึกสนุกด้วยเหมือนมีคนมาแบบว่าเป็นอะไรอะเรียกว่าเป็นผู้รับผิดชอบร่วมกันอะไรแบบเนี้ยนะคะ คอยเป็นคนที่กระตุ้นเตือนสติกันและกันอยู่เสมอ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายเดียวกัน อาจจะเป็นเพื่อนสนิท อาจจะเป็นรูมเมท อาจจะเป็นแฟนก็ได้อะไรแบบนี้เนาะนะคะ แล้วก็ บอกเล่าเป้าหมายของคุณเนี่ยให้กับคนที่อยู่ใกล้ตัวฟัง ทำให้ได้รับคำสนับสนุนแล้วช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้กันอยู่เสมอแบบนี้นั่นเองค่ะ ก็จะไปถึงจุดหมายที่ตั้งใจไว้ได้ไม่ยาก ตรงนี้เป็นหลักการเดียวกับแรงจูงใจด้วยนะคะ ซึ่งแรงจูงใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยทำอะไรสำเร็จลุล่วงได้ เป้าหมายที่ขาดแรงจูงใจมันเป็นยังไงคะ มันไม่ยั่วยวนนะนะคะ แล้วก็มันไม่น่าไปพิชิตเท่าไหร่ ลองตั้งเป้าหมายค่ะ ซึ่งแรงจูงใจนะคะ ในที่นี้ที่เราพูดถึงกันเนี่ย อาจจะเป็นการให้รางวัลกับตัวเองเมื่อเป้าหมายเนี่ยสำเร็จตอนปลายปี หรือเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆระหว่างเดินทางไปที่เป้าหมายใหญ่ระหว่างนั้นก็ได้ รางวัลอาจจะเป็นสิ่งของหรือเงื่อนไขอื่นๆที่มีคุณค่าต่อจิตใจเรา หรือว่าอาจจะเป็นการไปเที่ยวต่างประเทศ ไปสปาอะไรแบบนี้เป็นต้น เริ่มจากก้าวเล็กๆค่ะ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนการให้สัญญาทั่วๆไปนั่นแหละเนาะ ควรจะเริ่มจากคำสัญญาที่เราเนี่ยพอจะทำได้ แล้วก็อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงนะคะ อย่างเช่นอยากฟิตก็เริ่มการสัญญาว่าจะไปออกกำลังกาย สามสี่ ครั้งต่อสัปดาห์ อยากกินอย่างใส่ใจสุขภาพก็ปรับของหวานเป็นอย่างอื่น ไม่ใช่การอดไปเลยแบบนี้เนี่ยทรมานตัวเองแล้วมันจะทำให้เป้าหมายเนี่ยไปไม่ถึงและทำไม่สำเร็จ แล้วก็กลายเป็นข้อเขียนที่แบบลอยๆขึ้นมาทำไม่สำเร็จตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะ วันที่เจ็ด วันที่สิบเจ็ด อะไรที่ฝรั่งก็บอกว่าเป็น Dish New Year Resolution เนาะ ค่อยๆปรับเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะ ปีใหม่คนใหม่นะคะ คิดว่าพรุ่งนี้จะกลายเป็นเจนนี่เทียนโพสุวรรณ จะกลายเป็น เอ่อ Miss Universe นะคะ Miss Philippines ใช่ไหม หรือว่าพรุ่งนี้แบบจะสวยเหมือนยาย่านะคะ อันนี้เนี่ยข้ามวันเกินไปนะคะ ควรปรับพฤติกรรมหรือว่ากระบวนการที่ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆดี ค่อยๆเลิศ ค่อยๆสั่งสมนิสัยนะคะ เพราะว่านิสัยที่ดีเนี่ยมันมาจากการสะสมแล้วก็สั่งสมค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ อย่าลืมพูดถึงเป้าหมายบ่อยๆด้วยค่ะ คำแนะนำนะคะแบบจิตวิทยาเนี่ยนะคะ คือการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ว่าเออคำมั่นของเราเนี่ยเป้าหมายของเราไปถึงไหนแล้วของเธอเป็นยังไงบ้าง ไปออกกำลังกายได้เท่าไหร่ เลิกบุหรี่ได้หรือยัง เก็บเงินได้เท่าไหร่แล้ว การงานเป็นยังไงบ้าง ทุกอย่างให้มันเป็นไปตามธรรมชาติสบายๆนะคะ อย่าไปอะไรกับมันมาก เป้าหมายมีไว้พุ่งชน แต่จะพุ่งชนอย่างเดียวก็ไม่ไหวเนาะ เราบอกว่าบางทีก็มีผิดพลาดกันได้ ขี้เกียจบ้างหลุดบ้าง ไม่เป็นไรนะคะ ทุกๆอย่างเนี่ยเกิดจากความไม่เครียดนะคือยืดหยุ่นได้ แต่ไม่ทำให้มันหลวมจนเกินไปเท่านั้นเองนี่คือคำแนะนำนะคะว่า New Year's Resolution ปีนี้เนี่ยนะคะเราใช้แนวคิดอะไร หรือว่าการปรับใช้เนี่ยนะคะควรจะเป็นแบบไหนเนี่ยให้เรายังรักษาแล้วก็ยึดมั่น New Year Resolution ของเราเอาไว้ได้อย่างดี เดี๋ยวช่วงประมาณวันที่เดือนสัปดาห์ที่สามนะคะของเดือนมกราคมเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเนี่ยว่าใครแต่ละคนเป็นยังไงบ้างกับเป้าหมายปณิธานของคุณนะคะ ถ้ายังคีปมันไว้ได้เนี่ยนะคะ นี่ต้องยินดีด้วยมากๆเลย ส่วน New Year Resolution ของออมในปีนี้นะคะ แน่นอนว่า podcast นะคะ ได้ทำแล้วด้วย แต่ว่าอยากจะทำให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะอัปโหลดเนี่ยนะคะ อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ ควบคู่ไปกับบล็อกของ Nerd Buddy ด้วยต้องบอกว่าไม่มีสปอนเซอร์นะ ตอนนี้คือทำด้วยใจล้วนๆ ทำสนองความต้องการของตัวเองล้วนๆ ถ้าพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยบางทีอาจจะไปอัปโหลดใน YouTube ด้วยนะคะ เดี๋ยวอยากจะให้ลองติดตามดูกัน นอกจากนี้นะคะ อยากจะไปสักหนึ่งประเทศในแถบอาเซียน เอาเป็นประเทศเดียวพอนะคะ ถ้ามากกว่า New Year Resolution นะ อาจจะได้ไป สองสาม ประเทศเนี่ย อันนี้ก็ ก็ไม่ว่ากัน แต่อย่างน้อยนะคะ ต้องไปศึกษาเนี่ยประเทศนั้นเนี่ยสักประเทศหนึ่งประเทศไหนก็ได้ในแถบอาเซียนปีหน้านะคะ ประเทศไทยเป็นประธานอาเซียนแล้วด้วย แล้วก็เรื่องสุดท้ายคือเรื่องที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของการนอน จะใส่ใจเรื่องของการนอนมากขึ้นนะคะ จะนอนเร็วขึ้นนะคะ หรือถ้าเรานอนเร็วไม่ได้ก็จะมีกระบวนการก่อนนอนเนี่ยที่เป็นแบบค่อนข้าง therapy นิดนึง ก็คืออาจจะ treat ตัวเองอย่างดีนิดนึงก่อนนอนนะคะ ลืมเรื่องที่เครียด ลืมเรื่องซึมเศร้าอะไรต่างๆ แล้วก็ reset ใหม่ พร้อมนอน พร้อมให้ร่างกาย reboot ตัวเองใหม่ ให้ความสำคัญกับการนอนนั่นเอง และนี่คือ New Year's Resolution นะคะ ที่ตอนนี้ยังคิดได้แค่นี้ แต่ว่าหลังจากนี้อาจจะคิดได้มากขึ้นนะคะ เดี๋ยวถ้าคิดได้มากขึ้นยังไง เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังด้วย คุณผู้ฟังก็อัปเดตให้กับทาง Nerd Buddy ได้ฟังกันเช่นเดียวกันนะคะ ที่แฟนเพจ Nerd Buddy พิมพ์ใน Facebook ได้เลยนะคะ อยากจะมาพูดคุยกันเนาะว่าของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แนะนำติชมยังไงนะคะ ก็สามารถที่จะติดตามกันได้เช่นเดียวกัน แล้วกลับมาพบกับ episode หน้าค่ะ ของ Nerd Buddy Podcast กับ Aom Nidar วันนี้ขอลาคุณฟังไปก่อนนะคะ episode หน้าจะเป็นเรื่องอะไรพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรติดตามกัน สวัสดีค่ะ